ก็สวัสดีนะครับเพื่อนๆวันนี้ก็อยู่ที่ หลวงปู่ทวดนะครับผมที่เห็นด้านหลังก็คือ เป็นหลวงปู่ทวดเหยียบหัวนะครับอยู่ที่ตำบลคลองขุดนะครับอำเภอบ้านโพนะครับ ก็แต่ละคนก็มากันเยอะนะครับเพื่อนๆ นี่ครับเดี๋ยวไปดูด้านในกันนะครับผม
เมื่อพร้อมแล้วตั้งนะโมสามจบครับพร้อมกันหนึ่ง
กำลังจะเดินเข้าไปนะครับ
สองสาม
โอ้คนต่อแถวเยอะนะ
นะโมตัสสะ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวาย สังฆทาน กับทั้งของที่เป็นบริวาร ทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระสงฆ์ ขอพระสงฆ์จงรับ
นี่ครับผม
เพื่อประโยชน์
คนเยอะมากเลยครับผมให้ดูนะครับผม
เพื่อความสุข เพื่อความเจริญรุ่งเรือง
นี่ครับ
แก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย
ก็หลวงปู่ทวดบูรพานะครับผมอยู่ที่ตำบลคลองขุดนะครับ
ตลอดกาลนานเทอญ
ก็อำเภอบ้านโพจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม ก็มีคนมาเยอะเลยครับผม นี่ครับให้ดูบรรยากาศด้านล่าง ตอนนี้นะครับเดี๋ยว ก็ใครผ่านไปผ่านมาแถว แปดริ้วนะครับนี่แวะมาไหว้ท่านได้นะครับผมก็มาขอพร ท่านนะครับผม นี่ครับ
เอาลูกมาผมมันขยันเลยตามประจำเลย
ครับต่อไปให้หาปลาครับ
เอาน้องให้ท่านพนมมือ อธิษฐานเสร็จแล้วก็ยกมือขึ้นกระโหลกภาษาอังกฤษได้ครับ
ก็เดี๋ยวไปต่อแถวนะครับไหว้พระ
นะโมตัสสะภะคะวะโต
ไหว้หลวงปู่ทวดนะครับ คนมาเยอะมากเลยครับผม
สัมมาสัมพุทธัสสะ
ให้ดู ก็เดี๋ยวไปต่อแถวไหว้หลวงปู่ทวดนะครับผม เอาร่ม เอาร่มไปร่มไปถือร่มกัน คนละอันให้เราโต้ออมสินถือได้ นี่ครับก็เอาร่มคนละอันนะครับ
สีลิสจังพุทธาปจาสิโน
งั้นเปิดให้ลูกเปิดให้ลูกหน่อย
ตาโลธรรมาวัฏันติ อายุวันโนสุขังพะลัง ทั้งกายสุขใจ
อ่า
ขอให้มีสุขภาพพลานามัยสมบูรณ์แข็งแรงไม่เจ็บไม่ป่วยไม่ไข้มีอายุขัยยืนยาว
เอาอีกอันนึงเนี่ยอันนั้นมันกัน
ไม่ยากจนบกพร่องอย่าไปพร่องไม่ขาดปราศจากทุกโศกโรคภัย
เอาเอาเอาอันใหม่เอา
ทั้งปวง
กันแดด
หมดหนี้หมดสิน
เอาร่มกันแดดมา
เงินทองไหลมาเทมา โชคลาภไหลมาเทมา
ร่มกันแดดอ่ะอันนี้ร่มกันฝน
เอาน้ำไปกินได้นะ แล้วก็กลับมาเติมน้ำให้หน่อย ขอขอขอ ส่วนท่านที่ยังไม่ได้ถวายก็เป็นของที่กรวดน้ำ
นี่ครับก็อยู่ที่หลวงปู่ทวดบูรพานะครับอยู่ที่แปดริ้วนะครับ ก็อำเภอบ้านโพนะครับก็ดูบรรยากาศนะครับ ก็มีคนมาต่อแถวไหว้กันเยอะเลยนะครับผมนี่ ไหว้ขอพรท่านนะครับผม อ่าเราไปต่อแถว แล้วตัวระวังตกดูข้างหลังด้วย นี่ครับก็ต่อแถวกันนะครับผม ก็จะพาไปดูด้านในนะครับผม
คือท่านจะถวาย ถวายพร้อมกัน ส่วนท่านที่นั่งแล้วก็พนมมือขึ้น ตามอารมณ์ อธิษฐานจิตอธิษฐานใจตั้งความปรารถนาไว้ ทุกคน อธิษฐานเสร็จแล้วก็ยกมือขึ้นกระโดดศีรษะเป็นสัญญาณ
นี่ครับหลวงปู่ทวดเหยียบหัวนะครับผม อยู่ที่ ตำบลคลองขุดนะครับอำเภอบ้านโพนะครับจังหวัดฉะเชิงเทรานะครับผม
พร้อมแล้วตั้งนะโมสามจบพร้อมกันหนึ่งสองสาม นะโมตัสสะ
เห็นห่มน้ำ
สุภานิสัพปริวารานิ ภิกขุสังฆัสสะ โอโณชยามะ สาธุโนภันเต ภิกขุสังโฆ อิมานิ สังฆทานานิ สัพปริวารานิ ปฏิคันหาตุ เทศนา ยายะ สุขายะ ข้าพเจ้ากุศลให้แก่
เนี่ยครับคนต่อแถวกันเยอะเลยนะครับผม
บิดามารดาปู่ย่าตายายเจ้ากรรมนายเวร
<laughs>
<laughs>